นี่ค่ะวันนี้นะคะเรามากินเอเชียบุฟเฟ่ค่ะ
เราสั่งอาหารไปเยอะไหมคะ
เยอะค่ะดูสั่งขนมหวานมาก่อนอีกค่ะ
เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศนะคะนี่เป็นบรรยากาศร้านนะคะคนเยอะมากเลย บรรยากาศร้านนะคะ นี่บรรยากาศข้างนอกร้านนะคะร้านเอเชียบุฟเฟ่นี่มีเจ้าฮักตัวใหญ่ๆด้วยมีที่ให้เด็กๆมาเล่นตรงนี้ด้วยนะลูก นี่มีฮักด้วยนะคะ มีร้านว่างๆไปค่ะไปชมบรรยากาศข้างในกัน บรรยากาศร้านก็โอเคเลยนะคะนี่ เข้ามาเจอเอเชียบุฟเฟ่อร่อยครบจบที่เอเชีย พิมพ์ใจไม่ไปนั่งค่ะลูก อันนี้บรรยากาศร้านนะคะ ไปทานกันเลยค่ะ อาหารมาเรามาถ่ายให้คุณผู้ชมดูกันอีกทีนะคะเราสั่งไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เยอะมาก
โอเค ยำหมูยอไข่แดงก็มานะคะ มาแล้วค่ะอะไรมาคะป๊าป๊า กุ้งแม่น้ำเผามาแล้วดูหน้าคนชอบกินกุ้งหน่อย โอ้โห
จับกล้องด้วยเพราะคนนี้
หนึ่งเอง ไหนแล้วเมื่อกี้คนนี้กินเค้กหน้านิ่มเป็นยังไงคะ
ก็ชอบ หมดเลยค่ะ
โอ้โหดูพี่ภูกินอะไรอยู่คะพี่ภูกินอะไรครับปูอัดโอ้โห นี่เด็กๆกินนี่นะคะปูอัดซาซิมิ สเต็กปลาแซลมอนแล้วก็มีขนมปังชีสด้วย ไปกินจุ้งก่อนนะจุ้งจุ้ง
อร่อยมากเลยค่ะ อ๋อ น้อง
มาใหม่
น้องบอกว่าอร่อยมากเลยทุกคน
มาใหม่นี่ขนมปังชีสกับซุปเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ เดี๋ยวมีมาเรื่อยๆนะคะปลากระพง ราดน้ำปลาแล้วก็เฟรนช์ฟรายของเด็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วก็เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะนี่ป๊าป๊าแกะกุ้งให้แล้ว กุ้งแม่น้ำเผานะคะฝีมือแกะจากป๊าป๊านะคะเรามากินเลยค่ะ ลุย
แล้วก็สีนะแม่บอกว่าแม่ปวดหัวอย่างนี้แม่หาเลย
โอเคไหม
อร่อยหวานมากเยี่ยม อาหารมาเพิ่มแล้วนะคะนี่สั่ง คอหมูย่างเค้กหน้านิ่มรอบสองของเด็ก กุ้งผัดซอสมะขามอันนี้ แกงส้มแปะซะปลากระพงค่ะอันนี้อะไรหอยนิวซีแลนด์แซ่บ คอหมูย่างคุโรบุตะ หมูแดดเดียว ผักขมอบชีสค่ะยืดยืดยัวยัวค่ะยืดยืดค่ะ ยืดไหมคะ ไหนชิมให้ดูหน่อยสิคะระวังร้อนนะคะ
แม่จับกล้องให้ ป้ากินไหม ป้ากินไหม
กิน ร้อน
จับกล้อง
ร้อนนะลูก
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
น่าอร่อยค่ะ หอยนางรมสดๆก็มาค่ะ ไหนป๊าป๊า ชิมให้ดูหน่อยสิ มือเลยเหรอคะ เลมอนก็มา <laughs> เลมอนก็มาค่ะ ขณะที่ป๊าป๊ากำลังฟินกับหอยลูกก็กำลังฟินกับชีสใช่ไหมคะ ลูกก็ฟินกับผักขมอบชีสยั่วๆค่ะ ป๊าป๊าใส่น้ำจิ้มหรือยังคะ พี่ภูกินอะไรอยู่คะ โอ้ น้องเคี้ยวอยู่ลูก ป๊าป๊าสักทีสักที ป๊าป๊าวันนี้กินหอยไปกี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โกยค่ะโกยค่ะโกยค่ะโกยเข้าไปค่ะเป็นยังไงคะ ฟินไหมสุดยอดครับ โอ้โหอันนี้ก็อะไรครับ <laughs>
ทำไมเราไม่ชอบอ่ะ งั้นไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวรอตอนจานต่อไปนะคะ ปลาหมึกผัดไข่เค็มยั่วๆก็มาจ้า คนแกะกุ้ง แอบกินเหรอ แอบกินเหรอ มีหน้าที่แกะไม่ได้มีหน้าที่กินนะ ฝีมือดูฝีมือดูฝีมือการแกะ นิ้วก้อยต้องกระดกนิดนิด <laughs> ฝีมือการแกะนิ้วก้อยต้องกระดกนิดนึงแล้วก็ชิมนิดหน่อย <laughs> นี่มาแล้วค่ะผลผลิต มาถึงเมนูขนมหวานกันแล้วนะคะมีอะไรบ้างบลูเบอร์รี่ชีสพายค่ะเค้กส้มหน้านิ่มแล้วก็ชาไทยไข่มุก toast ค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวมะม่วงก็บุฟเฟ่ค่ะ จะสั่งกี่จานก็ได้นะคะดูพุงค่ะ <laughs>
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
พี่ภูปิดคลิปเร็วสวัสดีครับก่อนเร็วสไปบอกอ่ะไปอยู่ตรงฮักแล้วบอกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
สวัสดีกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ด้วยนะกด
อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กด Subscribe
สวัสดีค่ะนะ
กดอะไรกระดิ่ง
บ๊ายบายสวัสดีด้วยนะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ